มีผู้หญิงคนหนึ่งในครั้งนั้นที่แต่งงานต้องสามทีแม้กระทั่งขอทานยังปฏิเสธไม่เอา
ชื่ออะไรดีดีจ้า
เอาไม่ดีแล้วนะ
นางอิสิทาสี
เอาอิสิทาสีนะอาจารย์ลองเล่า
อ้าวผมเล่านะอยู่ในหนังสือภิกษุณีเล่มละสามร้อยบาท
โฆษณา
อยู่ในเถรีคาถานะครับพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบหกคือผู้หญิงคนนี้อย่างนี้ ท่านพอท่านบวชเป็นภิกษุณีแล้วเนี่ย ท่านก็ มาเล่าให้เพื่อนภิกษุณีด้วยกันฟัง
ค่ะ
ว่าท่านเนี่ยแต่งงานมาสามครั้งนะชีวิตคู่ไม่ประสบความสำเร็จ ท่านเกิดเป็นลูกสาวเศรษฐีที่สวยและรวยมากแล้ววันหนึ่งก็ไปเอาลูกขอโทษลูกสาวลูกชายเศรษฐีอีกตระกูลหนึ่งก็มาขอไปแต่งงานกัน ท่านบอกว่าไปอยู่ร่วมกันได้ไปอยู่ด้วยกันไม่กี่วันนะทั้งที่ท่านปฏิบัติตัวดีที่สุดตามธรรมเนียมของลูกสะใภ้ของตระกูลเนี่ยแต่สามีปฏิเสธในที่สุดขอ แยกทาง
ค่ะ
นะครับบอกว่าจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ยเอาไปเลยแต่ขออย่างเดียวขออย่าอย่าให้ได้อยู่ร่วมกับอิสิทาสีเลย เธอก็กลับมาบ้านของตัวเองนะ ทีนี้ต่อมาลดระดับแล้วไม่ต้องเอา หล่อมากอะเอาแค่ธรรมดาก็พอนะครับพอได้กันมาอีกแล้วคนที่สองนี่เหมือนเดิมไปแล้วอยู่ด้วยกันไม่กี่วันอะ บอกขอแยกทางกันอิสาอิสิทาสี คนที่สามนี้ คนที่สามนี้พอเห็นขอทานมา ก็มีจิตปฏิพัทธ์กับขอทาน นะทำไง บอกพ่อบอกพ่อเอาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ได้ไหมพ่อบอกเอาสิลูกนะเพื่อชดเชยกับความเจ็บปวดสองครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็แต่งงานให้ขอทานนี่ไม่มีอะไรเนื้อตัวก็สู้ผ้ามอมแมมนะมีกระเบื้องอันหนึ่งนะฮะเก่าอุปกรณ์ขอทานนะ เก็บทิ้งหมดเลยจับตัวแต่งตัวใหม่หมดเลยนะฮะ พออยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งขอทานบอกว่า กระเบื้องของข้าพเจ้าหายไปไหน เสื้อผ้าเก่าหายไปไหน ระหว่างกระเบื้องขอทานกับอิสิทาสีสองอย่างนี้ถ้าข้าพเจ้าเลือกขอเลือกกระเบื้องขอทาน ตอนในสุดก็กลับไปขอทานอย่างเดิมทิ้งอิสิทาสีไป ท่านบอกนี่มันอะไรกันเนี่ยนะอะไรกันชีวิตเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้แม้จะเลือกคนที่ต่ำที่สุดแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้
อืม
ในที่สุดก็เลยออกบวช พอออกบวชแล้วท่านปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยท่านเห็นเลยว่าในชาติชาติหนึ่งเนี่ยท่านได้ทำกรรมไว้แรงมาก ก็คือมีผู้ชายเออมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยสามีภรรยาเขาก็รักกัน แล้วท่านเป็นคนที่โทษคนกลาง ที่ไปแย่งผู้ชายคนนี้มา
ค่ะ
โดยใส่ร้ายให้เขารังเกียจภรรยาเขาทุบตีแล้วก็ไล่ออกจากบ้านจนกระทั่งบ้านแตกสลายขาด ก็ไปได้เข้ามาชาตินั้นมีความสุข แต่ถ้าบอกบาปกรรมอันเนี้ย ที่ทำให้ท่านต้องมารับผลกรรมก่อนที่จะมารับผลกรรมอันนี้เกิดมาโอ้โหถูกทรมานทรกรรมทั้งร่างกายทั้งจิตใจมาไม่รู้กี่กี่ชาติ
ค่ะ
จนกระทั่งในชาติสุดท้ายมาเกิดเป็นลูกสาวเศรษฐีซึ่งกุศลส่งนะ แต่ว่าอกุศลกรรมตัวนี้ที่เป็นเศษวิบากก็ยังเข้ามาตัดรอน
ตามมา ค่ะ
ชีวิตท่านนะครับตรงนี้
ค่ะ อ่า
อ่ะตรงนี้ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตก่อนที่จะเตรียมตัวมีบางคนบอกดิฉันบอกว่าเขายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยที่คุยกันมาเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า <laughs> ชีวิตที่ต้องเตรียมตัวคืออะไรอาจารย์ตอบได้ยังคะ
โอ้ยผมเตรียมมาตั้งสามสิบปีแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขายังไม่ไม่รู้เรื่องฟังแล้วเนี่ย อาจารย์เรียนถามอาจารย์แล้วหรือยัง
ได้ได้
เชิญเชิญเชิญอาจารย์แล้วเชิญอาจารย์เชิญอาจารย์ยาวเลย
คือคือที่ผมเตรียมตัวอย่างนี้นะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งความชั่วทั้งหลายนะ
ค่ะ
หมายถึงว่าไอ้ไม่ดีเนี่ยก็คือไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตแล้วก็ไปเบียดเบียนเนี่ย
ค่ะ
ผมจะหยุด ไม่ทำไอ้ความชั่วทั้งหลายจะไม่ทำ ขณะเดียวกันไอ้ความชั่วที่มันมีอยู่แล้วในใจที่มันฝังลึกในใจนะพยายามทำให้มันหมดไปก็คือวิธีก็คือสมมติเราเคยนินทาเนี่ย เราก็พยายามอย่าไปนินทา
อืม
คือไม่ใช่นานๆเดี๋ยวมันฝ่อไปเอง หรือไม่งั้นเวลามันเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยให้เรานิ่ง
ค่ะ
แล้วก็พิจารณาว่าอ๋อมันก็ดับตามกฎไตรลักษณ์ นี่เป็นวิธีขจัดความชั่ว
ค่ะ
เสร็จแล้วความดีใดที่เราไม่เคยทำเนี่ยอย่างมาบรรยายเราไม่เคยทำมาก่อน ในหลังไอ้ก่อนบวช เราก็มาบรรยาย เสร็จแล้วพอความดีที่มันฝังในจิตใจเนี่ยเราก็รักษาไว้ให้มันอยู่เนี่ยสามสิบปีผมทำแค่นี้นะ
ค่ะ นี่คือการเตรียมตัวง่ายๆ
นี่ง่ายๆเลย
แต่ทำยากมากค่ะ
ก็ใหม่ๆก็ยากนะ ใหม่ๆก็ยากแต่ทำไปจนเป็นความเคยชิน
ค่ะ ค่ะ
นะมันก็เลยง่ายไป
ขอเรียนว่า ก็อาจารย์จันทิพย์เนี่ยโทรไปถามผม ว่าจะเอาเรื่องอะไรดี ผมถามว่าพูดกับใครคือคือเรื่องตายและเกิดเนี่ยถามว่าพูดกับอาจารย์สนอง ผมก็บอกเอางี้แล้วกันเพราะว่าอาจารย์สนองเนี่ยมิติทางปฏิบัติและทางวิทยาศาสตร์ทั้งเก่ง แล้วก็ผมเองเนี่ยก็ศึกษาทางทฤษฎีมา ก็เอาไปงี้แล้วกันชีวิตใหม่ หลังตายเป็นชีวิตใหม่ที่ต้องเตรียมตัวสาเหตุก็เพราะอย่างนี้เพื่อต้องการบอกให้รู้ว่า คนเราตายแล้วยังต้องเกิดอีกนะครับ และชีวิตใหม่หลังจากตายนะศัพท์ทางศาสนาจะเรียกว่าโอปปาติกะนะครับโอปปาติกะแปลว่าเป็นชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นหลังตายอย่างรวดเร็ว ตายเดี๋ยวนี้ก็เกิดเดี๋ยวนี้ นะครับตายเดี๋ยวนี้เกิดเดี๋ยวนี้ทันทีไม่มีอะไรขวางกั้น นั่นจึงเรียกว่าเป็นโอปปติกะเกิดขึ้นรวดเร็วมันเป็นการเกิดทางใจ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยขั้นตอนมันเยอะ มันต้องมีพ่อมีแม่ต้องอยู่ในท้องแม่เนี่ยประมาณสิบเดือนนะครับไม่ใช่เก้าเดือนอย่างที่หมอพูดนะครับสิบเดือน พออยู่สิบเดือนแล้วเนี่ยต้องผ่านการรับรู้ในท้องมาเยอะนะฮะแม่จะทำอะไรสุขทุกข์อะไรของแม่เนี่ยลูกในท้องต้องรับรู้หมดตัวนี้มันก็บันทึกเข้าไปบันทึกเข้าไปจนกระทั่งเราลืมของเก่านะฮะ พอออกมาแล้วก็มาต้องมาเลี้ยงดูอีกหลายปีกว่าจะเติบโตขึ้นมานะกว่าจะเรียนจบพอเรียนจบแก่พอดีอ๋อ นะฮะเตรียมตัวตายอีกแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นชีวิตใหม่หลังจากตายแต่ทีนี้การตายแล้วเกิดใหม่ไปเป็นผีหรือเทวดาเนี่ยที่เรียกว่าโอปติกะเนี่ยมันไม่ผ่านขั้นตอนที่ว่าต้องไปอยู่ในท้องแม่ มันไปตรง พอตายปั๊บตรงนี้ปั๊บมันจะมีตัวตนใหม่ขึ้นมาทันทีเลยอันนี้ผมขออธิบายนิดหนึ่งครับเพื่อว่าอาจารย์ท่านจะได้เสริมได้ในหลักวิชาตรงนี้ ก็คืออย่างนี้ครับคนเราตายและเกิดใหม่เนี่ย มันเหมือนการนอนหลับและฝัน นะ ในความฝันเราเนี่ยมันจะมีตัวตนของเราอยู่ใช่ไหมเราจะเห็นตัวเองในความฝัน พอเราจะตายปั๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวตนตัวนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนการหลับและฝันเหมือนกันมันจะมีจิตตกภวังค์เนี่ยมันจะมีตัวตนของเราตรงนั้น ทีนี้ตัวตนตัวนั้นก็คือตัวตนเราซึ่งอยู่ในสภาพที่เป็นกายทิพย์ นะ ตอนนั้นเราเราคิดว่าเป็นเป็นตัวตนเราเนี่ยไม่ใช่เป็นทิพย์เป็นของจริงๆและตัวตนตรงนั้นแหละก็คือที่ถอดแบบไปจากเนี้ย แล้วถ้าร่างกายนี้ดับสนิทเมื่อไหร่ ไอ้ตัวตนใหม่ที่เกิดที่เป็นกายทิพย์นั่นนั่นแหละคือตัวตนใหม่ที่สมบูรณ์จริงๆเป็นชีวิตเราเลยพอตัวนี้ดับปั๊บไอ้ตัวนั้นสมบูรณ์เป็นตัวเราเลย รับแล้วถ่ายทอดทุกอย่างไปจากเราหมดนะ ทั้งจิตสติปัญญาวิญญาณสัญญาอะไรต่างๆที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยมันถ่ายทอดหมดเลยเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ที่มันถ่ายทอดข้อมูลไปอย่างนั้นส่งต่อไปอย่างนั้นรับตัวนั้นแล้วตัวนั้นก็คือชีวิตใหม่ของเราหลังจากตาย ก่อนตายนิสัยอย่างไรตัวนั้นจะเป็นตัวฝังรากลึก นิสัยของเราในแต่ละชาติ จิตขณะตายนั้นจะเป็นตัวฝัง รากลึกนิสัยที่เป็นพื้นฐานที่เราเรียกว่าจริตนะครับจริตประจำพอเราตายแล้วเกิดใหม่ปั๊บเนี่ยเราอยู่ในสภาพที่เป็นกายทิพย์เป็นโอติกะเนี่ยความจำเนื่องจากว่ามันยังคุ้นเคยกับร่างกายเก่านี้เสื้อผ้าก็จะเป็นชุดนี้หน้าตาก็จะอย่างเงี้ยนะครับ ยกเว้นแต่ว่า คนที่ป่วย พอคนที่ป่วยแล้วเนี่ย ถ้าจิตตัวนั้นเป็นกุศล พอดับจิตตัวนั้นแล้วเกิดใหม่เนี่ยร่างกายเปลี่ยนได้นะหายป่วยเลย แต่หมายถึงว่าสภาพจิตต้องผ่องใส ต้องดี นะถึงจะสร้างร่างกายใหม่ที่ดีได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นชีวิตใหม่ที่เราถึงว่าต้องเตรียมตัว นะครับต้องเตรียมตัวก็คือว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้แล้วก็ไม่ตายแล้วมาเกิดใหม่สภาพจิตมันไม่ได้ดีไปกว่าเดิมเนี่ย เสียเวลามากนะฮะเราอุตส่าห์มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว มาพบอาจารย์สนองแล้วนะฮะ เหมือนเดิมกลับหนักกว่าเก่าเข้าไปอีกนะฮะสาเหตุเพราะเกิดมารวยเลยเมาหนักเข้าไปอีกคราวนี้นะฮะ ก็อันนี้เสียเสียเวลามากนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวก็คือว่า ต้องพัฒนาขึ้น ที่พัฒนาขึ้นตรงนี้หมายถึงว่าสภาพจิตต้องพัฒนาขึ้นการยึดมั่น